นอกเหนือจากคาถาบูชาต่างๆแล้ว สมเด็จโตวัดระฆัง ท่านยังสอนให้ไหว้ขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอนด้วย ซึ่งมีวัตถุประสงค์และอานิสงส์ต่อไปนี้ ไหว้ครั้งที่หนึ่ง เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้แก่สัตว์โลกพร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติ ได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณความดีของพระธรรม คำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลก และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริงพร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สามเพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่างระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือแล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่านพร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยเหลือส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนาเช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแผ่ธรรมเป็นต้น ไหว้ครั้งที่สี่เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิตและส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญูขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริงน้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีกทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้าเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ ท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมืองบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราพึงกราบไว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษา เสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หกเพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดลงไป ไหว้ครั้งที่เจ็ดเพื่อกราบไหว้ขอขมา เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่ท่านทานเข้าไป ให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มากแสดงว่ากรรมท่านก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรม ธรรมดาโลก ให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้ หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรม จากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีก ตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่วคือการไม่สร้างหนี้สินให้ตัวเอง หลังจากที่ท่านไหว้ครบเจ็ดครั้ง พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน หนึ่ง ทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลกและโลกวิญญาณทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน สอง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรือง เจ้านายเมตตา สาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาด สี่ จิตแจ่มใส มีสติ มีความเมตตา และความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ห้า สติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง หก ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท เจ็ด เงินทองไหลมาเทมาด้วยอานุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว้ แปด จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน เก้า ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา สิบ ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปรองดอง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้นได้รับการกล่าวขานว่าเป็นพระนักอ่านที่หาตัวจับได้ยาก อีกทั้งสามารถจดจำสิ่งที่อ่านได้อย่างแม่นยำ ซึ่งอาจารย์เกหลง พาณิชย์ เคยบอกถึงเคล็ดวิธีของสมเด็จโตเอาไว้ในหนังสือโต พรหมรังสี จอมปราชญ์แห่งกรุงสยาม ว่าหลังจากที่ท่านสรงน้ำชำระกายให้สะอาดแล้ว ท่านก็จะปล่อยวางสิ่งรอบตัว จากนั้นท่านก็จะทำสมาธิ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วจึงเริ่มดูตำรับตำรา ก่อนจะตามด้วย สามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง อ่านรู้ใจความ สำหรับตำราที่ยังไม่เคยอ่าน ให้เริ่มจากอ่านเร็วๆ พอจับใจความโดยรวมก่อน สอง อ่านจำ หลังจากเข้าใจโครงสร้างของเนื้อหาแล้ว จึงเริ่มใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น สาม อ่านท่อง เมื่อเริ่มจดจำได้แล้ว จนถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการทบทวน เพื่อฝังเรื่องที่อ่านลงในความทรงจำให้นานเท่านาน ขอเอาใจช่วยทุกคนที่มุ่งฝึกฝนพัฒนาสมอง เพื่อความจำอันยั่งยืน และอย่าลืมหมั่นทำและมุ่งจำแต่สิ่งดีๆ ชีวิตจะได้มีแต่สิ่งที่ดีงาม ฝังอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านาน